สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ เค ที เอ Life ชีวิตมีรถนะคะ วันนี้นะคะเซลฟ้าฉายเดี่ยวรีวิวรถคนเดียวเลย มาพร้อมกับเจ้าคันนี้นะคะ Suzuki Swift นะคะ ปี สิบสี่ นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ เป็นรุ่น GLX ด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปนะคะ ราคานะคะ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท แต่เรายังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ เรายังมีส่วนลดให้อีกนะคะ สูงสุด สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็จะมีของแต่งมูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาทให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ Eco Car ด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเชิญชมนะคะ รอบคันคันนี้กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รอบคันของเจ้าตัวคันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนต่อไปนะคะ
หาหมอก่อนดีกว่าไหม
เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ดูข้างในกันค่ะ มาเลยจ้า คันนี้นะคะ คุมโทนนะคะ ด้วยสีดำแดงนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะ คันนี้นะคะ มีมัลติฟังก์ชันให้ที่พวงมาลัยด้วย กระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะจ๊ะ
โอ้สุดยอด
ค่ะ เป็นไงกันบ้าง สวยถูกใจกันไหมล่ะคะ ข้างใน ค่ะ แล้วก็นะคะ ถ้าใครสนใจค่ะ เจ้าตัวคันนี้นะ ตอนนี้โปรโมชั่นเราก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีค่าดำเนินเอกสาร everything ทุกอย่างเลยนะคะ
เฮ้ย
แล้วก็จะมีฟรีภาษี ฟรีพรบ ฟรีน้ำมันให้เต็มถังด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้เราเก็บสีให้เรียบทุกชิ้นเลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก